มาแล้วครับสเก็ตบอร์ดถึงบ้านแล้ว
นี่ตัวเล่นอยู่นี่ นี่ตัวเล่นอยู่นี่ใช่ไหม อู้ตกตกจับน้องไว้ ขึ้นไปทำไมไม่กลัวตกเหรอ
นะ
หืมเห็นไหม
ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม
เบาเบาเบาไม่ใช่อย่างนั้น ลงมา
เก่งไหม
หืม ให้น้องนั่งให้น้องนั่งลงลง
เฮ้ยติดเลยอ่ะ
เอออ่ะ
มันลื่นจริงๆนะเว้ย
คุณ <laughs> คนเล่น มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ถอยมาถอยมามามา มามาพนายอย่าไปจับอย่าไปจับปล่อยน้องมาเองอ่ะมามามาเออมาอ่ะบืนบืนด้วยบืนบืนเห็นไหมน้องเล่นเป็นก่อนพนาแล้วเนี่ย หืม
มั่ว
เอามั่วได้ไงเนี่ยน้องเล่นเป็นแล้วเนี่ยเขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละ ไหน
โอ้โหแมลงอะไรชื่อโอ้ย
โอ้ลบลบ
ดูนะนี่ทำยังไง เดี๋ยวพึ่งพ่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นเดี๋ยวจะตกให้น้องนั่งก่อนให้น้องนั่งเล่นก่อน
จับน้องสิ ปิ้ง
เออระวังระวังเดี๋ยวน้องนั่งเล่นก่อน
อันนี้เอาไว้ยกขึ้นใช่ไหม
อืม
พ่อถ่ายวิดีโอนะพ่อถ่ายไปให้บ้านทบุญได้ไหม
ถ่ายไปให้ย่าดูนี่ย่าจะดูไหม อ่ะบืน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 ดิ ไปไหนเอาไปไหนลูก ค่อยวางค่อยวาง
หนูจะไม่ได้เล่นเลยพ่อจับน้องสิหนูเล่นก่อน
นอนลงไปดินอนลงไป เออนั่นงั้นละเออนอนเออค่อยๆไป
เอาจับ
ค่อยไปไป เบาเบาเบาอย่าให้ชนนะ แล้วระวังโดนน้องเห็นไหมนะ ดูดีๆสิ
เอานั่งเลยนั่ง นั่งนั่ง โอ้ย
เดี๋ยวก็หนีบมือพอละพอก่อน ลงมาให้น้องนั่ง จับไปดีจับไว้จับไว้น้องจะขึ้นจับไว้ดีๆจึงเอา ปล่อยปล่อยน้องไป
นั่งนอน
เบาเบา
เอาขาขึ้น
ให้น้องเล่นเองไหมปล่อยปล่อย
หนูบอกน้องอ่ะ ทำไปแล้วเนี่ยนะโมตัสสะหลับตาไง
ให้น้องนั่งให้น้องนั่ง
นั่งไว้กันมานั่ง
อ่ะนั่งลงนั่งลง
อ่ะเอาขาขึ้นมาเดี๋ยวฟิวไปแล้วเดี๋ยวฟิว
ขายกขาขึ้นก่อนเดี๋ยวบังโดนขาน้อง เออนั่ง เบาเบาเบาเดี๋ยวโดนขาน้อง บอกน้องเอาขาขึ้น
เอาขาขึ้นเร็วเอาขาขึ้น
ยกขาขึ้นโอเค นะ บืน อ่ะบืน ถอยหลังถอยหลังอ่ะบืน
ชวนมาเว้ย
มา บืน อ่ะบืน
ปิง
อ่ะมามาอันหนึ่งสองบืน มวนมวนมวน เห็นเบิดมือแล้ววันนี้มือไหนวงสิปากแตก นะ ต้องระวังนะไม่ใช่เล่นมั่วๆนะพนา อ่ะบืน บืน ล้มล้มระวังล้มอ่ะยิ้มหวานดิยิ้มหวานดิยิ้มหวาน ยิ้มหวาน เอาเยี่ยมนี่เยี่ยมทางไงเยี่ยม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  อ่ะยกมือขึ้นยกมือขึ้นใกล้สวย ฮะ ไหน ระวังระวังเบาๆสิเล่นเบาๆสิ อ่ะบืน
ขอได้สิ
พอละ อ่ะบอกเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาไปเล่นที่อื่นบ๊ายบายสวัสดีครับ
อุ้ยตก